ขออนุญาตอุทานว่าชิปแล้วประเทศไทยยอดขายรถยนต์ร่วงไปอยู่เบอร์ 3 อาเซียนเป็นไปได้ยังไงปวดหัวเลยไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเลซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข่าวคราวรถยนต์ในอาเซียนนะฮะตอนนี้ต้องขออนุญาตแจ้งข่าวร้ายกับเพื่อนๆสมาชิกเลยนะครับว่าทางด้านของประเทศไทยเราเนี่ยตกไปอยู่อันดับ 3 แล้วนะฮะเกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์รถยนต์และก็ยอดขายรถยนต์ในประเทศนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าภาพนี้เราไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะครับเพราะว่าเดิมทีนะประเทศไทยเรานะครับเคยอยู่อันดับ1มาอย่างยาวนานนะฮะแล้วล่าสุดตกไปอยู่อันดับ2นี่ก็โอ้โหทำใจกันแทบไม่ได้แต่ล่าสุดปีนี้นะครับร่วงไปอยู่อันดับ3แล้วนะครับอันนี้อัปเดตล่าสุดนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงจะค่อยๆไล่เรียงกันนะครับพามาเริ่มต้นดูจากเนื้อหาข่าวของนิเคอิเอเชียนะฮะเขาได้มีรายงานข่าวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับก็คือมาเลเซียเนี่ยแซงประเทศไทยขึ้นเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของอาเซียนนะฮะคือสรุปง่ายๆนะครับว่าทางด้านของมาเลเซียเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับ2นะครับอินโดนีเซียขึ้นไปเป็นอันดับ1ส่วนไทยนะครับตกลงไปนู่นเลยนะฮะอันดับ3ของอาเซียนซึ่งครั้งนี้นะฮะทำให้นะครับเราเคยเป็นอันดับ1มาก่อนและตลาดโตมากนะฮะตอนนี้ร่วงมาอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวกันเลซิ่งจะค่อยๆไล่เรียงให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะทางด้านของนิเคอินะครับเขาเขียนบทความไว้อย่างนี้นะว่ามาเลเซียเนี่ยแซงไทยจนกลายเป็นตลาดรถยนต์นะฮะรายใหญ่อันดับ2ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะรองจากอินโดนีเซียไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขายังบอกอีกนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในภูมิภาคนะฮะที่กลายเป็นสมรภูมิสำคัญของการผลิตรถยนต์ในเอเชียนะฮะแล้วเขามีการรวบรวมข้อมูลมาให้นะฮะเบื้องต้นนะการซิ่งขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันสำหรับข้อมูลเนี่ยการซิ่งขออนุญาตพามาดูยอดขายของประเทศไทยนะฮะประเทศไทยเราเนี่ยมียอดขายไตรมาสแรกนะฮะรถยนต์อยู่ที่ 163,756 คันลดลงอยู่ที่ 24.6% นะฮะแต่ว่านิเคอิเขาก็คงให้ตัวเลขแบบคร่าวๆเป็น 25% นะครับแต่มาเลเซียเนี่ยทำยอดขายแซงเราไปเยอะเลยนะฮะมาเลเซียไตรมาสแรกเนี่ยทำยอดขายอยู่ที่ 202,245 คันเพิ่มขึ้น 5% คือแซงไทยเราไปเยอะมากนะครับนี่ครึ่งแสนเลยนะฮะนี่ถ้าดูตามตัวเลขนะอย่างน้อยๆ 40,000 กว่าคันนะฮะมาเลเซียเลยกลายเป็นประเทศนะครับที่ทำยอดขายรถยนต์เนี่ยเป็นอันดับ2ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะมาเลเซียเขาเนี่ยมีแบรนด์ที่ต้องใช้คำว่าเป็นแบรนด์ ของชาติเขาเลยนะฮะอยู่2แบรนด์นะครับซึ่งทำส่วนแบ่งการตลาดมากถึง 60% นะฮะก็คือเขาขายยี่ห้อประเทศเขาเองแหละฮะ 60% นะครับแต่ว่าของไทยนะฮะยอดร่วงเละเทะเลยนะครับณปัจจุบันนะลงไป24กว่าเปอร์เซ็นต์หรือตีซะว่า 25% เลยนะครับส่วนทางด้านของอินโดนีเซียนะฮะอินโดนีเซียเนี่ยจริงๆเขาก็ลดลงเหมือนกันนะครับลดลงไม่ต่างจากเราเลยนะฮะลดลงประมาณ 24% ยอดอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 กว่าๆนะครับแต่ว่าถึงลดลงของเขาตลาดใหญ่นะครับอยู่ที่ 200,000 กว่าๆนะฮะแล้วก็ปีที่ผ่านมานะครับอินโดนีเซียทำยอดขายระดับล้านกว่าๆนะฮะล้านกว่าคันนะครับแต่ไทยนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเราเนี่ยลดลงอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่าเดิมทีนะ ไทยเรานะฮะทำยอดขายอยู่ที่ประมาณสักล้านกว่าคันประมาณแทบจะทุกปีเลยนะฮะแต่ก็มีพักหลังๆนี่แหละช่วงโควิดนะฮะเริ่มห่างหายไปนะครับไม่ถึงล้านแล้วนะฮะ 700,000 มั่ง 800,000 มั่งแล้วแต่นะครับแต่ณปัจจุบันนะครับร่วงไปนู่นเลยนะฮะ โดนมาเลแซงไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าเนื้อหาข่าวนี่แบบยังโหดเลยนะฮะแล้วมาดูทางด้านของประเทศอื่นๆอีกนะครับอย่างประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยปรับขึ้น 13% นะครับก็มียอดขายอยู่ระดับแบบแสนนิดๆนะฮะก็ถือว่าเป็นตลาดที่ดูดีมากสำหรับฟิลิปปินส์นะครับส่วนเวียดนามเนี่ยลดลง 16% นะครับแต่ว่าทางด้านของตลาดเวียดนามเนี่ยมีทิศทางที่ดีมากๆนะครับที่จะทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้นะตลาดที่แหมต้องใช้คำว่าดูโหดร้ายที่สุดนะฮะก็คือตลาดของประเทศไทยนี่แหละครับติดลบลงไป 25% ในไตรมาสแรกนะครับแต่ว่าทางด้านของนิเคอิเขาก็ได้บอกเหมือนกันนะครับว่าเหตุผลนะที่ทำให้ของตัวยอดขายลดลงได้ขนาดนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อนะครับอันนี้ในนิเคอิเขาเขียนไว้อย่างนี้เลยนะอนุมัติสินเชื่อเนี่ยลดน้อยลงนะครับเพราะมีการรัดกุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินลดยึดอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ทางด้านของยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยเรานะครับปรับลงอย่างที่เห็นนี้นะฮะแล้วก็มีทางด้านของบทความนี้ผมว่าตรงนี้น่าสนใจในทางตรงกันข้ามนะครับยอดขายในประเทศไทยเนี่ยกลับตกต่ำนะครับจากที่ทุกคนนะฮะเคยรู้จักเรานะครับว่าคือ Detroit แห่งเอเชียนะฮะแต่ตอนนี้นะครับอุตสาหกรรมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหร่วงลงไปเยอะมากนะครับจากการที่ทำยอดขายลดลงกว่า 25% ในไตรมาสแรกเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากสินเชื่อรถยนต์นะครับที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะฮะและก็การบริโภคเนี่ยซบเซาอย่างมากในประเทศไทยเรานะครับอันนี้เขาให้เหตุผลไว้2เหตุผลหลักๆนะฮะคือสินเชื่อไม่ก่อให้เกิดรายได้นะฮะเยอะมากเลยนะครับแล้วเกี่ยวกับรถยนต์นี่แหละครับแล้วก็ทางด้านของการซบเซาของประเทศไทยเรานะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงหน่อยเนาะคนเราไม่ค่อยกล้าซื้อนั่นซื้อนี่มาใช้กันนะครับแต่ดูจากสถานการณ์อย่างนี้นะครับผมว่าโอ้โหถ้าปีนี้ภาพมันเป็นอย่างนี้นะฮะไปอีกสัก2ไตรมาส3ไตรมาสเนี่ยต้องใช้คำว่าดูไม่จืดเลยนะครับตลาดประเทศไทยเรานะฮะต้องเอาใจช่วยกันน่าดูนะครับว่าเราจะกลับมาได้ไหมนะครับแต่ณปัจจุบันนะฮะตลาดของมาเลเซียดูสดใสนะครับอินโดนีเซียก็หดตัวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตลาดอินโดนีเซียณปัจจุบันเขาให้เหตุผลว่านะครับที่หดตัวลงไปเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรมากระตุ้นใหม่ๆนะครับอินโดนีเซียยังขาดแรงผลักดันต่างๆนะครับแต่คิดว่าก็คงจะกลับมาได้ ในไม่ช้านี้นะฮะและนี้ขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาดูทางด้านของยอดขายรถยนต์ในไทยก่อนละกันนะครับในไตรมาสแรกนะต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะฮะอยู่ที่ 163,756 คันลดลง 24.6% นะฮะเดี๋ยวกระซิ่งขออนุญาตพาทุกท่านมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนขายดีบ้างนะครับเริ่มต้นจากนิสสันนะฮะนิสสันเนี่ยทำยอดขายไตรมาสแรกเพียงแค่ 2,875 คันนะครับต้องบอกว่านิสสันเนี่ยปรับลงเยอะน่าดูนะฮะ MG เนี่ยทำยอดขายที่ 4,832 คันนะฮะแล้วก็แบรนด์ฟอร์ดเนี่ยทำยอดขายที่ 5,934 คันนะครับส่วนมิตซูบิชินะฮะอยู่ที่อันดับ 5 อยู่ที่ 7,587 คัน BYD อยู่ที่อันดับ 4 นะครับอยู่ที่ 1047 คันและตัวที่น่าสนใจที่สุดนะฮะแล้วก็น่าตกใจที่สุดก็คือ Isuzu นะฮะ Isuzu ทำยอดขายไตรมาสแรกเหลือเพียงแค่ 24,444 คันเท่านั้นนะครับซึ่งเดิมทีนะ Isuzu เนี่ยโอ้โหทำยอดขายสูงมากนะฮะเดี๋ยวกันซิ่งจะทำยอดขายเปรียบเทียบกันให้ดูนะฮะว่าไตรมาสแรกของปีก่อนกับปีเนี้ย Isuzu หายไปขนาดไหนนะครับแล้วก็อันดับ2นะฮะก็คือ Honda ทำยอดขายที่ 25,100 กับอีก 4 คันนะครับส่วน Honda นี่ก็ประคองตัวได้อย่างดีนะครับแล้วก็อันดับ 1 ยังเป็น Toyota อยู่นะครับ Toyota ทำยอดขายรวมอยู่ที่ 58,810 คันนะครับทางด้านของ Toyota ก็ต้องถือว่าประคองตัวอย่างดีมากๆเลยนะฮะโอ้โหจะเห็นนะครับว่าตัวเลขเนี่ยปรับลดลงเยอะจริงๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆนะครับว่าในปัจจุบันนะฮะมาเลเซียแซงเราไปแล้วนะครับความภูมิใจที่เป็น Detroit แห่งเอเชียเนี่ยโอ้โหหายไปเยอะจริงๆนะครับตอนนี้ก็เอาใจช่วยทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ประเทศไทยเรานะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้โอ้โหข้าวยากหมากแพงน่าดูนะครับเอาใจช่วยทุกท่านเลยนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ